เติมเกมราคาถูกต้องที่ OverTopup ราคาอาจมีการเปลี่ยนแปลง โปรดติดต่อสอบถามได้ที่ Line หรือ Facebook โดยตรง สวัสดีครับ เพื่อนๆทุกคนกับผม Bpeun TH คลิปนี้จะพามาเปิดกาชานะครับ เปิดกาชา Genshin Impact เพื่อนะครับเอาตัว ห้า ดาว ระดับ ห้า ดาว ลมเซียว ยักษาผู้พิทักษ์นะครับ ตอนนี้ก็มีเพชรเตรียมไว้อยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น นะครับ ก็หวังว่านะครับ หวังว่าจะเอาถึง ซี หก นะครับ จากนั้นก็นำส่วนที่เหลือมาซัดกับอาวุธต่อนะครับ เพราะว่าอาวุธเนี่ยค่อนข้างโอเคเลย ทั้งหอกทั้งดาบนะครับ ได้อะไรก็ได้นะครับ อ่ะ งั้นก็ไม่พูดเยอะนะครับ เนื่องจากว่าต้องการต้องการ C ค่อนข้างเยอะ ดังนั้นเดี๋ยวจะเปิดไปนะครับ แล้วก็ skip เลยนะครับ skip เลย เพราะว่ามันต้องมันต้องเปิดเยอะมากๆ มาดูประวัติก่อนแล้วกันครับ กิจกรรมอธิษฐานตัวละคร อืม อันนี้สงสัยอันนี้นะครับ เพิ่งอัปเดตครับ มันเลยยังไม่ยังไม่ขึ้น อ่ะ เอาเป็นว่าลุยกันเลยดีกว่าครับ ครั้งที่หนึ่งครับ ติวหน้านะครับ เป็นวัสดุมาแล้ว ครั้งที่สองครับ โฟนหอก ครั้งที่สามครับ ครั้งที่สี่ครับ ครั้งที่ห้าครับ ครั้งที่หกครับ ครั้งที่เจ็ดครับ ครั้งเจ็ดคือเจ็ดสิบเลยนะ ครั้งที่แปดครับ นี่เต็มเรทเลยนะเนี่ย โอเค ครั้งที่แปดนะครับ ได้หนึ่งตัว มาแล้วหนึ่งนะ ลุยต่อ ครั้งที่เก้า ครั้งที่สิบครับ สิบเอ็ด สิบสอง ยังไม่มีช็อตมาจันแบบว่าสี่ดาวสองชิ้นอะไรอย่างงี้นะ โอเคไปลุยต่อครับ ครั้งที่สิบสาม ครั้งที่สิบสี่ครับ ครั้งที่สิบห้า ครั้งที่สิบหก สิบหกหลุดนะครับ สิบหกหลุดมา เป็นเคอร์ชิ่ง เป็นวัสดุไป ถ้าหลุดเลทแล้ว รอบต่อไปการันตีนะครับ ต่อไปครั้งที่สิบเจ็ด พาวเนียส โอเค ต่อไปสิบแปดครับ ไปโต เป็นวัสดุละ สิบเก้า ยี่สิบครับ ยี่สิบเอ็ด โอเค มาสองแล้วนะครับ มาสองแล้ว ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม โอเค ยี่สิบสาม ได้เซียวมาอีกตัวหนึ่ง ถัดจากรอบที่แล้ว รอบที่แล้วมันอยู่ที่ รอบที่ เอ่อ สิบ สิบหก นะครับ สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ก็ อืม สี่หนึ่งละ ต่อไป ยี่สิบสี่ ครับ อ่า ได้ชงวินเพิ่มมา ยี่สิบห้า ครับ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ครับ ยี่สิบเก้า อืม ซูโคสก็มา สามสิบ ครับ สามสิบเอ็ด สามสิบเอ็ด นะ มาได้มาอีกนะครับ เป็น สี่สอง เอ่อ ได้มากี่รอบเนี่ย หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด อ๋อ แปดรอบ ก็มาตรฐานนะครับ สามสิบสอง สามสิบสาม ชงวินมาอีก สามสิบสี่ ครับ ไปโต สามสิบห้า สามสิบหก สามสิบเจ็ด สามสิบแปด โชวินมาบ่อยเนี่ย สามสิบเก้า สี่สิบ ต่อไปสี่สิบเอ็ดครับ สี่สิบสอง สี่สิบสาม สี่สิบสี่ สี่สิบห้า สี่สิบหก สี่สิบเจ็ด อ่ารูเลตจีนนะครับ สี่สิบแปด สี่สิบเก้า ห้าสิบครับ ห้าสิบครั้ง พักแป๊บครับ อ่า เดี๋ยวดูก่อน ดูก่อน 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 เอาละ ทีนี้ก็เป็นเซียวนะครับ เซียวกลุ่มดาว หนึ่ง สอง สาม โอเค เราต้องการเซลล์อีกสามตัวนะครับ สาม สี่ หก ส่วนจีน จีนตอนนี้ก็ได้ดาวมาอีกหนึ่ง ชงหวิน ชงหวินไม่มีกลุ่มดาวนะครับ กลายเป็นได้มาเยอะเลย คาชิงกลุ่มดาวสอง โอเค เช็คอีกทีนะครับ เช็คอีกที เดี๋ยวเปิดเกินแล้วยุ่งเลย อืม ต้องการอีกสามตัวนะครับ โอเค งั้นต่อไปมาเริ่มรอบที่ ห้าสิบเอ็ดครับผมห้าสิบสองครับ สวยนะครับ สวย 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 รอบนี้สวย เพิ่งไปได้แค่ไม่กี่รอบ ตัวที่เขาดาวหนึ่งแล้วครับ จากการสามตัว ต่อไปห้าสิบสามครับ ต่อไปห้าสิบสี่ครับ โอเค สวยอีก สวยอีก ห้าสิบสี่แล้ว ห้าสิบสี่แล้ว อ่า อัพก่อน อัพก่อน อัพก่อนครับ เกือบ เกือบ เกือบเป็นจริงแล้วครับ เกือบเป็นจริงแล้ว นิดเดียว นิดเดียว อืม ตัวเดียวเท่านั้นครับ ตามหาอีกแค่ตัวเดียวเท่านั้น ต่อไปรอบที่ ห้าสิบห้า ครับผมห้าสิบหกครับ ซินเหยียนสอง ห้าสิบเจ็ดครับ ห้าสิบแปดครับ ห้าสิบเก้าครับ ฟิตมาฮะ <coughs> ต่อไปหกสิบครับ หกสิบเอ็ดครับ หกสิบสองครับ อือหือโมนามานะครับ โมนามาหลุดเลท งั้นก็ลุยต่อครับ แต่ว่าโมนาเป็นตัวหลักตัวหลักของไอดีแล้วครับ ได้ได้ดาวเพิ่มมาอีกหนึ่งงั้นต่อไปเป็นหกสิบสามครับ โอเคนะครับ ดวงดีอะไรจะขนาดนั้น อืม อ่ะ ปลดดาว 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 ปลดดาวของ ลูน่า เอ้ยไม่ใช่ โมนานะครับ โมนาสายยิงนะครับ สายยิงโหดๆ ปลดดาวสองเรียบร้อย แล้วนี่ก็เป็นเซียวนะครับ ปลดหกดาวเรียบร้อยแล้ว วิธีการเล่นของเซียว อ่า ซี หนึ่งถึงห้า กับ ซี หก ซี ศูนย์ถึงห้า กับ ซี หก จะต่างกันนะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวค่อยทำคลิปแยกมาตั้งหากอีกทีหนึ่ง รวมถึงการวิเคราะห์อะไรอื่นๆด้วยนะครับ เพราะว่าคลิปนี้เปิดกาชาล้วนๆ กาชาอย่างเดียว อ่ะ เมื่อได้ตัวแล้ว เอาอะไรต่อ เอาอาวุธต่อครับ หลักในการเปิดอาวุธของผมก็คือ อาวุธเนี่ย อาวุธห้าดาว มันจะโผล่มาแค่สองอันใช่ไหม เนี่ย รอบเนี้ย รอบเนี้ยเป็นดาบ ดาบอันนี้นะครับ อ่า ดาบอันนี้ดี ดีมากนะ เป็นดาบคริเลต ผมชอบมาก เอาไว้ใช้ให้ตัว ดี พี เอส ดาบมือเดียว ได้ทุกตัว หอกเจด อันนี้ก็เป็นหอกที่แรงมากๆสำหรับเซียวนะครับ อ่า ความแรงแม้อัตราคิตอนบวก เลเวลเก้าสิบ มันจะได้ไม่เยอะ แต่ว่า ตัวนี้นะครับ เวลาคุณความเสียหาย สแต็ก เต็มเนี่ย ตรงเนี้ย stack เพิ่มพลังโจมตีขึ้น สามจุดสอง วิ เมื่อโจมตีศัตรูเป็นเวลา หก วินาทีนะครับ มาก เจ็ด ขั้น ถ้า stack เต็มเมื่อไหร่นะครับ พลังความเสียหาย ทั้งหมดที่เราทำได้จะเพิ่มอีก สิบสองเปอร์เซ็นต์ อันนี้ดีมาก เป็นหอกที่แรงมากๆของเซียว นะครับ ดังนั้นเมื่อเราชอบทั้งคู่นะครับ ชอบทั้งคู่เลยเนี่ย เราจะทำการเปิดครับ เปิดจนกว่าจะได้หอก อ่า มาเริ่มกันเลยครับ สำหรับอาวุธนะ ครั้งที่หนึ่งครับ อาวุธการันตีที่ แปดสิบ รอบครับ แปดสิบ ครั้งครับ Rush ต่อไปครั้งที่สองครับ แน่ เลเซอร์มาซะงั้น ต่อไปครั้งที่สามครับ ครั้งที่สี่ ครั้งที่ห้า ครั้งที่หก ครั้งที่เจ็ด ครั้งที่แปด ก็คือการันตีนั่นแหละครับ นั่นแหละ ตรงสายมาเลย ก็แปด แปดสิบครั้งนะครับ เรียบร้อยครับ เอาเข้าทีมมาเลย เตรียมทำเลเวล
コーマは。
นี่ครับ ต้องไปหาหัวใจใหม่นะครับ drop จาก Primo เลเวล สามสิบ ขึ้นไป เอาละครับ ถ้างั้นก็ เรียบร้อยนะ ตกลง อ่า ซี แอล ซี หก ใช้เท่าไหร่ หมดไปเท่าไหร่ หกสิบสามครับ หกสิบสาม หกสิบสาม คูณด้วย ร้อยหกสิบ ไม่ใช่สิ หกสิบสาม นะครับ คูณด้วยสิบ ก็คือหก หกร้อยสามสิบรอบนะครับ หกร้อยสามสิบรอบ คูณร้อยหกสิบ ทั้งหมด หนึ่งแสนนะครับ หนึ่งแสนแปดร้อย
こんな風に暇をもてあそぶことになるとは
พิมพ์โมจิมนะครับ
笑えるな。
ส่วนหอกก็โชคดีไม่หลุดเลทนะครับ ก็ แปดสิบ แปดสิบโล แปดสิบโล ก็ หมื่นสองพันแปดร้อย ดังนั้น ทั้งหมดก็ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสามพันหกร้อย ครับ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสามพันหกร้อย ประมาณเอาหารสามนะ ประมาณก็พอหารสามนะครับ ก็อยู่ที่ สามหมื่นนะครับ ประมาณ สามหมื่น ปลายๆนะ สามหมื่น ปลายๆบาทนะครับ สำหรับการทำ ซี หก ตัวหนึ่ง
荒野にさまよう魂、
ตัวห้าดาวนะครับ แล้วก็ อาวุธชิ้นหนึ่งครับ
我を傷つけられると思うな。
งั้นก็ ขอบคุณที่ตามรับชมกันนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ ส่วน ไอ ดี ผมเองนะ ไว้เดี๋ยวลุ้นตอน สตรีมนะครับ สักประมาณตีหนึ่งแล้วกันวันนี้นะ งั้นก็ขอบคุณมากครับ ไปแล้วครับ เติมเกมราคาถูกต้องที่ OverTopup ราคาอาจมีการเปลี่ยนแปลง โปรดติดต่อสอบถามได้ที่ Line หรือ Facebook โดยตรง